เอ๊ะ
พี่เจน you go you go you
ทำไม
อ่ะ you no go I love
No
I love you go you go I love I love
ละครคุณธรรมปะเนี่ย ทำได้ ดูติ๊งต้อง ไป go พี่กระแตพี่กระแต อันนี้พี่กระแต buy for ขุยอันนะ
พี่เนชช็อป
อันนี้ you can say อันนี้ วันนี้
ได้พูไหม
ได้
จริง
จริงเช่ อันนี้ แอดมินคอนเน่นะคะ ซื้อให้น้องขุยอันนะคะ อันนี้ด้วย จะได้วิ่งไหมเนี่ย กินทุกวันเลย eat every day no วิ่งละ
พี่เจนไปอันนี้ให้ฉัน
ไม่มีตังค์แล้ว เบาๆเบาๆ
พี่เจนไปปอให้ฉัน
just only ดิ ขุยอันน่ะ
I'm kidding. So expensive.
ไม่มีตังค์แล้ว
พี่เจนสิไปอันนี้ให้ฉัน Just ไปอันนี้อันนี้หนึ่ง I see
1,500
1,500just ไป1,500ให้ฉันอันนี้ is expensive ไม่มีตังค์
ขุยอัน buy for พี่แจน
ไม่มีตังค์ expensive 包包
อ่ะเด็กกัน
ฉันไม่อยากอันนี้ filter no สวย
สวยเลี้ยว
ไม่เอา filter
แพนด้า
แฟน FC แพนด้าเย้ทำทาวัน family <laughs> ไม่ FC ไม่ FC Gucci LV
เออคุณอัน buy for แจนิตา
Delta C by 4 10
ไม่มีตังค์แล้ว
Gucci Gucci LV LV No go 啦 I need to go LV.
เอ๊ะ
พี่แจน You go, you go, you go.
ทำไม
Ah, you no go. I love me, I love me, I love me.
No
You go, you go. I love me, I love me.
ละครคุณธรรมปะเนี่ย ทำได้ ดูติ๊งต้อง ไป go อย่ามายุ่งกับฉัน ไปจากฉันได้แล้ว
Ah, crazy. 啊啊！我都笑累了。
นี่อันนี้ is for อัน นี้
OK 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 OK，
หนูเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ嗯。Good.
เอ๊ะ จำไม่ได้จำทางไม่ได้อะหลง
ไปไหน จำไม่ได้
I will sing a song ไปจากฉันได้แล้ว ทางปิดแล้ว
屏东，
No อยู่ติ๊งต้องนี้นะ
叮咚，
Oh no บันไดอยู่ตรงนี้
叮咚，叮咚，crazy 朋，我กินมาม่า
Why I pick so many อ่ะ
วันนี้ไม่ได้กินแล้ววันนี้กินไม่ได้แล้วอีมาม่า อีมาม่า
Before you will want to buy food for tonight again ไหม
嗯。
我真的我在知道，刚刚的好像我一眼都要 Go go.
โอ้ย
ไม่สวยเลย No filter ไม่สวยอะ
Because you ไม่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Go where ล่ะ I can't remember อะ Emporium Tower เดี๋ยวนั้นก็ไม่ใช่ไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ใช่ Wrong way.
ไม่สวยอ่ะไม่เป็นไรไม่สวยไม่เป็นไร
เอ๊ะ ทางลงลิฟต์ไป B1 ไปทางไอ
คุณผู้หญิงต้อง
ที่จอดรถไป Emporium Tower ไปทางไหน
คุณผู้หญิงต้องลงลิฟต์สามตัวค่ะแต่ตัวนี้ค่อยล็อกแล้ว
อันไหนคะ เออ B1 ค่ะตรง Emporium Tower นะคะ
สวยสวยสวย
ที่มาจากตรงตึกไอ้แบงค์ CIMB อ่ะ เข้าใจปะ
เข้าใจปะเข้าใจปะ
I not tell with you
เข้าใจปะ
มาจาก tower ค่ะแบงค์
เข้าใจปะ
CIMB ค่ะ
เข้าใจปะเพิ่มเข้าใจปะเข้าใจปะ
ลงลิฟต์นี้ไหมคะ อ่า
เข้าใจปะเข้าใจปะ
ฮะ ใช่ค่ะ
อิงมา Cry first want today just กินนิดหน่อยอ่ะกินนิดหน่อย every day กินนิดหน่อย today
นี่หน่วยเลย order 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 สั่ง
啊 today 就是กินนิดหน่อยอ่ะจริง
โนนี่หน่อย
จริงจริง first today กินนิดหน่อยแต่ว่ากินเยอะมากๆ today I think my dad always go to other eat จริงๆ just every day in hotel กินนิดหน่อยอ่ะกิน two year นิดหน่อยกินนิดหน่อย okay finish กินนิดหน่อย My dad always come on กินอร่อยอาหารไม่ได้ Always 饮料的话 want กินกินกิน饮料的话กินกิน กิน
Your FC say he not believe you อ่ะ
No blame me.
Yes.
You my dad and me together eat อร่อยอาหารนะเข้าใจปะ Yeah, ไม่ได้กิน
B1
B เทีย
เทีย
เทียทุกคนค่ะเทียตึ๊ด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 ปังปังกินยาไม่เอากินยาทำไมกินยา
กำลังอาบน้ำค่ะ
ไม่เอา กำลังอาบน้ำค่ะ Fashion
Come on. คราวดูตัดข้างละ
and fashion.
เออ
I'm fashion, very fashion. เข้าใจปะเข้าใจ